เฮ้ย
The true enemy of humanity is disorder.
อะไร
เอาจริงพี่ยังคิดเลยว่าเรื่องของเช็คล้ำหน้าควรจะเป็นเทคโนโลยีอะเข้ามาแทนที่คนวิ่งได้แล้ว
อืม
ถ้าสมมติว่าสองภาคสนามมาตั้งเป็นเหมือนกับเครื่องหรืออะไรสักอย่างเหล็กขึ้นมาแล้วแบบให้แม่งเลเซอร์มันตามคนสุดท้ายอ่ะ
I wonder if I left anything in my locker here.
Attack commences in thirty seconds.
I never thought I'd see this place again.
Order will be restored.
เรียบร้อย
โทษ
Five, four, three, two, one. Attack commencing. Escort the payload.
เยอรมันตกรอบไปพี่ไม่รู้จะเชียร์อะไรเลย
Teleporter online. We move swiftly.
เยอรมันจะไปเชียร์มันดิเสียรอบไปดีแล้ว
เอาจริงนะตอนนี้พี่ถ้าถามว่าเชียร์อะไรเชียร์โปรตุเกสแล้วกันนะ
Go go
Teleporter online. I have opened the path.
เชียร์อยากรู้ว่าโรนัลโดจะแบกไปได้อีกนานสักแค่ไหน
ไม่ใครยิง
My teleporter is online.
The payload has reached
All according to plan. Enemy turret destroyed. Enemy turret ahead. Enemy turret destroyed. My
อุ้ย
โนอานี่เงียบเลยนะเงียบเลยนะ
อะไรอะ
A momentary lapse.
ต้องเช็ค stream ว่าเขาทำอะไรอยู่ จังแรดอินนนทบุรีนะครับผม
เงียบ <laughs> ตั้งเป็นภาษาไทยบ้างจะได้มีคนไทยดูด้วย แต่เล่นซิมเมตรานะครับ
กูไปเล่นปะ
ไม่ไม่เอาไม่เอา
Teleporter online. I have opened the path.
มันไม่คุยอะ
โอ้ก็เห็นเนี่ย
โนอาไม่เอาไปฝากในกลุ่ม Overwatch Community มันไม่ ยากมันก็ไม่มีคนมา
Enemy turret.
ยากที่จะมีคนแบบมาบังเอิญเข้ามาเจออะ
ยากจริงไอ้พวกนั้นมันจะกดเข้ามาดูหรือเปล่า
ในฐานะที่พี่เป็นสายบังเอิญนะพี่บอก
Enemy turret destroyed.
ในฐานะที่พี่เป็นสายบังเอิญนะโอกาสมัน น้อยมากเลยนะคิวไอที่แบบว่า
Much better.
น้อยมากจริง ถ้าสายบังเอิญเขาก็ดูฝรั่งกันนะ
Moves.
ไม่เพราะว่าแบบ คนที่จะเข้ามาดูเราอ่ะคือคนที่แบบไม่รู้จะดูใครแล้วแล้วก็แบบว่า
यही परम वास्तविकता है।
ไหนดูที่มี คนไทยคนไหนเล่นบ้างอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเข้าไปกดเลือกเปลี่ยน ภาษาด้วยแล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยแบบเอาภาษาไทยเท่านั้นอ่ะมันถึงจะเห็น
Teleporter is online.
เออจริง
เราอ่ะคือโอกาสที่คนจะเข้ามาดูมันน้อยถ้าเกิดสมมติทำเล่นๆนะมันก็โอเคแหละ
ทำเล่นๆอยู่
แต่ถ้าเกิดเราเราอยากเออเราอยากให้มีคนมาดูจริงมันก็ต้องเอาไปโปรโมทในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย
Teleporter online. We move quickly.
กันเนี่ยถ้ามีนมเนี่ยจะดีด้วย
ไม่มีไม่มีมีแต่เจียวนะ
อืมมีเจียวอย่างเงี้ยแหละคนไม่ค่อยสนใจหรอก
Teleporter online. And open for
มีนมเนี่ยอย่างน้อยสิบห้าคนน่ะที่บอกเลยอืม
<laughs> แล้วก็ถ้าเสียงดีแล้วก็หน้าตาดีก็ยิ่งเพิ่มเข้าไปอีก
โอ้แน่นอนเลย
Form up.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยิงมันยิงรัวเลยว่ะ
นี่เก่งจะพี่เก่งจะเคลียร์เกมวันนี้แล้วใช่ไหมเนี่ย
I will follow my path.
ก็อยากจะเคลียร์เร็วๆเว้ยอ่า
เก่งเล่นเร็วกว่าพี่อีกนะพี่ใช้เวลาเล่นเนี่ยเป็นเดือนเลยเกมเนี่ย
ไอ้เหี้ยแต่มันเนื้อเรื่องยาวอยู่นะผมว่า
นะพี่เนี่ย
เนื้อเรื่องมันยาว
พี่เนี่ยคือไล่เคลียร์ทุกโซนอ่ะ
ตอนแรกเคลียร์
คือถ้าโซน
หลังๆเอ้ยกลางๆอ่ะหลังๆไม่ไหวแล้วตอนตั้งแต่ลูกมันตายอ่ะ
เออรับ อืม
ลูกลูกไอ้ลูกเพื่อนมันอ่ะ
อ่าพี่ไล่เคลียร์ทุกโซนยกเว้นโซนเลเวลสี่สิบ
My
เนี่ยสิมมันเล่นง่าย เอ๊ะเล่นสนุกขึ้นเยอะเลยนะ
เอาจริงๆนะเล่นเป็นนะ